สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง <coughs> แนวกินพ่อเด่นมื้อนี้ แม่อ้อยเฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อาหารอิสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหนึ่งปลาเนาะพี่น้อง ใส่ยอดบักอึเนาะ แล้วก็หน่อไม้ต้ม แล้วก็แกงเห็ดพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันบัดนี้ แซ่บๆพี่น้อง กินผู้เดียวมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้อิ่มแล้ว หิวก็กินแล้ว เป็นกินผู้เดียวเลยมื้อนี้ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาของเขา นี่สงสัยปลาหยังกะเท่าเนี่ย ปลาย้อน น้อง อาหารอิสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ กรุงเทพฯเพิ่นบ่ค่อยได้กินดอกเด้อ มาบ้านเฮาก็มีโอกาสได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อาหารปลอดสารพิษ บ่มีสารพิษจักอย่างพี่น้องเนี่ย อาหารใหม่ๆสดๆหมด ข้าวเหนียวคำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องกินคำน้อยบ่เป็น ตำแจ่วหลาย นี่มันเห็ดบ่นะ เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงก ดอกจูมมันนะ แซ่บขนาดพี่น้อง เห็ดระโงกขาว หวาน เก็บมาใหม่ๆเด้อพี่น้อง นี่ก็เห็ดคันจ่องเด้อพี่น้องนั่นเนาะ เห็ดคันจ่องที่แม่จะล่าเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่เนาะ หวานเด้อพี่น้อง เห็ดคันจองนี่เว้าไปแล้วแซ่บกว่าสู่เห็ดพี่น้อง ถ้าพ่อเด่นกินเห็ดมา พ่อเด่นว่าแซ่บกว่าเห็ดปวกอีก นุ่ม หอม เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน อันนี้ยอดอื้อเนาะพี่น้อง ยายเสี่ยวยายลาเพิ่นเอามาขาย นี่พ่อเด่นไปซื้อนำเพิ่น อันนี้ก็เห็ดละโงกพี่น้อง ดอกจูมมันเนาะ เพิ่นไป ที่ว่าเพิ่นไปเก็บมื้อเช้าเนาะ จากหมูแก้วพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ให้ว่า ซื้อเขาก็แพงหลาย อันนี้หน่อไม้เพิ่นแบบมาว่าน พี่น้องตั้งเพิ่นเก็บให้นะ อยู่แก้วอะ เจ้าของใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกัน เหลือหน่อไม้ไหมครับ หน่อไม้ไหม ได้แล้ว อันนี้ยำอื้อแล้วพี่น้อง ตำหุ่งแล้วพี่น้องเนาะ เอาแม่ ให้แม่ ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง บ่ต้องเลิศหรูดอก แซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา ส่ำนี้ก็ถือว่าหรูแล้วพี่น้อง สำหรับพ่อเด่น ก้างปลาพี่น้อง ก้างปลา ปลากะแซ่บๆ พี่น้อง หวาน ถูกเนี่ยเลย แม่อ้อยมาอยู่บ้าน พ่อเด่นได้กินอาหาร เจริญอาหารเนาะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดอันนี้แซ่บอีหลี เห็ดข้าวจี่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง เห็ดน่ะ พ่อเด่นมักเลย ทีแรกพ่อเด่นบ่กล้ากินเนาะ พ่อเด่นมักเลย เขาเจ้ากินหมดบ้านหมดเมืองพี่น้องนี่ ยกโป้เลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ ยอด แซ่บเลย มันหอม แล้วมันก็นุ่ม มันกรอบ ที่สำคัญคือหอมพี่น้อง หอมนุ่ม เคี้ยวดี เนี่ย เห็ดอันนี้ เห็ดคันจอง พ่อเด่นบ่กล้ากินนะทีแรกเนาะ แซ่บกว่าเห็ดซุอย่าง พ่อเด่นว่าอันดับ 1 ของเห็ดเลยไป แต่พ่อเด่นกินเห็ดมานี่ไป แต่เห็ดปวกก็ว่าแซ่บแล้วเนาะพี่น้อง เจอเห็ดนี่แฮงแซ่บคัก เห็ดปวกเห็ดละโงกก็ว่าแซ่บ มาเจอเห็ดนี่ แล้วพี่น้องผู้ใดเคยกินนี่ สิเว้าเป็นเสียงเดียวเลยว่าแซ่บอีหลี นุ่ม หอม ปิ้งก็หอมพี่น้อง พ่อเด่นมักเลย เด้อพี่น้องเด้อ มากินกัน พ่อเด่นก็อิ่มแล้ว อยู่ละ พ่อเด่นกินข้าวคำใหญ่ แล้วก็อิ่มไวพี่น้อง กินมังสิมาแต่ใดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ่อเด่นก็สิจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกับพ่อเด่นใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ